สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูบอนสีหลากหลายตัวเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนนะคะ บอนสีแตกใบออกพุ่มสีสดสวยมากเลยนะคะ แต่ที่จะให้ดูนะคะก็คือชายชนสองต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ที่ไม่ยอมป้ายนะคะเพื่อนนางหยุดป้ายไปเลยนะคะ แล้วก็มีแค่สีชมพูละเลื่อแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะมีชายชนอีกหนึ่งต้นนะคะ นี่ที่ไม่ป้ายเหมือนกัน แต่นางกำลังจะยุบอ่าลงหัวนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ เคยแนะนำมาบอกว่าให้ลองตัดใบทิ้งให้หมดเลยนะคะ เราก็เคยลองทำมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ป้ายนะคะเพื่อนนี่ต้นแม่เขาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองทำอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เพื่อนๆแนะนำมาโดยการผ่าหัวค่ะเพื่อนแต่ว่านางต้นนี้นะคะ รู้สึกว่าหัวจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าดูจากกิ่งก้านแล้วน่าจะใหญ่ เดี๋ยวเราลองรื้อดินดูกันเลยค่ะเพื่อน ก็วิธีดูบอนสีนะคะ ว่านางจะมีหัวไหมนะคะ ก็ดูที่ ก้านของเขานะคะ ถ้ามีลำก้านที่ใหญ่นะคะ ก็จะมีหัวคันเพื่อน แต่ถ้าเป็นลำก้านที่เล็กนะคะ นางจะมีหัวเล็กหรือว่ายังไม่มีหัวนั่นเองค่ะเพื่อน นี่นะคะ พอรื้อดินดูนะคะ รู้สึกว่าหัวนางจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีเขี้ยวเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างเศษดินออกให้หมดก่อนนะคะ ก็ดูก้านนะคะ ก้านจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็หัวใหญ่ด้วย เหลือแค่หนึ่งก้านเองค่ะเพื่อน อ่าเดี๋ยวอันนี้เราจะไปทำความสะอาดล้างให้หมดเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ทำความสะอาดตัดรากแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหัวของนางนะคะ ค่อนข้างใหญ่และเขี้ยวเยอะมากเลยค่ะเพื่อน เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หัวโตนะคะ นี่นะคะ เพราะว่านางกำลังอาจจะยุบลงหัวนั่นเองค่ะ ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งก้านนะคะ แต่ว่าช่วงก้นนะคะ ช่วงเนื้อตรงก้นนี่อาจเวลาเราผ่าไปอาจจะไม่ค่อยงอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ สารอาหารจะไปอยู่ช่วงบนมากกว่านะคะ ถ้าตรงนี้นะคะ เนื้อของเขาอาจจะทำให้เน่าได้นะคะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าผ่าใช้ช่วงบนอ่าช่วงนี้นะคะ จะงอกดีที่สุดค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำการตัดยอดจอมนะคะ แล้วก็แคะเขี้ยวของเขานะคะ เพียงสองอย่างพอนะคะ ส่วนหัวนะคะ เราก็จะไปปลูกเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นช่วงจอม ช่วงหัว แล้วก็ส่วนเขี้ยวนะคะ อันนี้ตัดจอมได้เลยนะคะ นี่จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ต้องรีบทำหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกค่ะเพื่อน ส่วนการแคะเขี้ยวนะคะ เราจะใช้แค่สามเขี้ยวพอนะคะ นี่นะคะก็ได้เขี้ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสามเขี้ยวกับหนึ่งจอมและหนึ่งหัวค่ะเพื่อน นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปล้างและทาปูนแดงรักษาแผลกันก่อนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดเป็นช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ ได้มาทำคลิปอีกทีหนึ่งก็ประมาณช่วงเย็นเลยนะคะอ่าส่วนนี้นะคะจะเป็นช่วงยอดจอมนะคะ ใส่เป็นน้ำนะคะเพื่อนแช่น้ำเอาไว้แบบนี้นะคะ รอให้นางอ่าเริ่มแตกรากนะคะ ก็นำไปปลูกลงดินได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงยอดจอม ตัวนี้แช่น้ำไม่ตายนะคะ เพราะว่าช่วงยอดจอมยังมีเนื้อของเขาอยู่นะคะ จะทำให้ออกรากได้ง่ายนะคะ ถ้าแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเขี้ยวที่เราได้ทำการแคะเอาไว้นะคะ เราก็ได้ทำการปลูกในกล่องนะคะ หรือว่าตัวสแฟตนมอสนะคะนี่ อันนี้เราปลูกเอาไว้สำเร็จแล้วนะคะ เพื่อเป็นการตัดตอนเลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้เย็นมากแล้วนะคะ ฝนตกแรงมากนะคะ แล้วก็ใช้ตัวอ่าสแฟตนมอสนะคะ หุ้มอีกทีนึงนะคะ โปะเอาไว้แล้วก็ใช้ขวดอย่างนี้หรือว่าแก้วแบบนี้นะคะ ปิดเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเทปใส่นะคะ ปิดให้สนิทเลย เหมือนเราอบเขาอีกทีนะคะอ่าแบบนี้นะคะอ่าและอีกส่วนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ที่เราตัดไปตัวนี้คือแผลนะคะ เราก็ได้ทำการอ่าทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ช่วงหัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกลงดินนะคะ วางไว้แบบปกติแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็ใช้ดินโปะรอบๆได้เลยค่ะ นี่นะคะบริเวณนี้ก็กดนิดๆหน่อยๆพอนะคะ เอาให้บริเวณนี้มีดินให้รอบนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งในที่ร่มได้เลยค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะรากเขาจะออกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เมื่อรากออกก็นำไปปลูกได้ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่แก้วอบไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากนางก็จะออกกันเพื่อน ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม ใส่ในตู้อบหรือว่าเป็นกล่องอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเมื่อนางแตกมานะคะ นางจะมีป้ายกลับมาให้เห็นไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้เราผ่าจากชายชนที่ไม่มีป้ายนะคะ อ่า เดี๋ยวเรารอติดตามผลกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ